สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็พบกับช่องก๊อฟลูกชาวนานะครับ ก็วันนี้มันสำปะหลังของผมได้อายุ 4 เดือนเป๊ะเลยครับเพิ่งเข้า4 เดือนนะครับ ก็ไม่เป๊ะแล้วก็มันวันที่ 29ครับครบ4 เดือนก็วันนี้31ถึงวันที่1โน่นนี่ ก็เกิดมาวันหนึ่ง4 เดือนแล้วครับเมื่อวานฝนตกใส่ครับ ก็นี่ก็เลยนี่ก่อนจะใส่ก็เลยมาเช็คหัวดูจังหน่อยครับเดี๋ยว แซบนัวไปเลยกกนี่ อันนี้คือ4 เดือนก็ทำซ้ำ4 เดือนเป๊ะแล้วครับ เพราะเพิ่งจะเข้า4 เดือน ก็ วันนี้ก็จะใช่นะครับ สูตร 15 15 ผสม 0060 ครับ จัดไปนัวๆครับ ซึ่งแปลงนี้จริงๆ ถ้าใครติดตาม ช่องของผมเรื่อยๆนี่คือแปลงนี้จริงๆ มันควรจะโตกว่านี้แล้วนะครับ คือช่วงนั้นนี่มันโตมากเลยครับ ที่นี่ผมไปตอนเก็บยาขายานะครับไอช่วง3 เดือน ที่แรกมันงามมากเลยครับ งามจนมันจะขึ้นต้นไปแล้วครับ ผมใส่ไอสารควบคุมจากการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ผสมไปด้วย ผสมยาฆ่าหญ้าครับผมใส่ไป2 ช้อน ก็จะมีคลิปหลายคลิปนะครับ ที่ผมทำคลิปไปแล้วครับ ที่ผมไปใช้กับมันต้นยุดยอดต้นสูงนะครับ แต่นี่ผมใช้กับมันปกติเลยครับ ผสมยาฆ่าหญ้าแล้วก็ ไปทางใบอีกรอบหนึ่งครับ ใส่ตัวสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชครับ มันจะไปยับยั้ง การทำงานของยอดครับ ไม่ให้มันขึ้นครับสารจิบเบอเรลินครับยับยั้งสารจิบเบอเรลินคือการสร้างยอดอ่อนครับ ทีนี้มันก็จะทำงานกลับกันครับ ที่ศึกษามาคือ มันขึ้นไม่ได้มันก็จะลงล่างแทนครับ ลงล่างก็คือดันผลักดันลงหัวแทนครับ อ่ะเรามาดูหัวก่อนครับเดี๋ยวจะไปใส่ปุ๋ยครับ ก็คือหัวนี่เลยครับนี่ขวดM100ครับตัวนี้4 เดือนนะครับ คือความยาว ไม่ต้องสืบนะครับลงเมตร40นี่ คือผมจะลงในเพจอยู่ครับ มีในเพจผมลงใน YouTube ก็ลงครับ แต่ผมจะเอาไปลงด้วย น่าจะลงไปแล้วผมจำไม่ได้ อีกแปลงหนึ่งครับ อันนั้นคุยตามเลยครับ ประมาณเมตรละครับ หัว แต่ยังไงเขามาก็เขามาทักทาย กับผมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยครับ อันนี้ก็ ถ้าปีนี้ประสบความสำเร็จก็ ปีต่อๆไปผมคิดว่าผลผลิตน่าจะควบคุมได้ดีนะครับ เพราะปีนี้ฝนค่อนข้างเป็นใจนะครับ มาดูเลยครับนี่ หัวใหญ่มากเลยครับ คือพิษจากที่ผมจะมีลงคลิปแปลงนี้นะครับ กกนู้นครับทางนู้นครับ ห่างกันไม่กี่ก่อนผมหยุดยอดไปครับ ก็คือพอหยุดยอดปุ๊บต้นไม่โตเลยครับ แล้วก็ใบนี่ที่เขาถามว่า มันทำอะไรใบมันร่วงเลยครับ ผม หยุดยอดไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยตัวท้ายไปด้วยนะครับ ทางใบนะครับ ก็ทางดินก็ไปรอบหนึ่งหยุดยอดกินรากไป ก็น่าจะเป็นเรียกว่าสารระเบิดหัวก็ได้ครับ เรียกให้มันสวยงาม คือใหญ่มากเลยนะครับนี่4 เดือนนี่ ไม่ธรรมดานะขวดเอ็มร้อยนี่ ก็การบานผมก็ น่าจะบาน ผมว่าจะบานไปผมก็กลัวฝนมันฉะไปนะครับผมจะบานระหว่างร่องกันแล้วกันครับ มันไล่ๆไประหว่าง กลาง ร่องครับมันจะไม่บานกระโคนนะครับ ระหว่างแตกๆไปให้มันอยู่บนสันร่องครับแต่ให้มันกระจายกระจายทั่วสันครับ มันก็จะร่วงมาอยู่กลางร่องอยู่แล้วครับ ไปนี่ก็ใช้การยกร่อง ผมยกร่องสกัดนะครับ ขวางทางน้ำเลยครับ จริงๆครับบาอยู่คนเดียวครับ ทางบนเขาก็ปลูกข้าวโพดแล้วเพิ่งถอนไปครับเขายกลายตามน้ำมาครับแต่ผมคาดว่าปีนี้มันแรงครับ ค่อนข้างมั่นใจเนาะก็พอตัวแล้วครับ ก็เลยขวางทางน้ำครับเผื่อกันแรงไปครับ ก็ดูทรงแล้วมันอาจจะคิดถูกแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าช่วยเรื่องแรงได้เยอะครับน้ำมันไม่ไปครับมัน เก็บน้ำได้ดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูเนื้อปุ๋ยนะครับ ปีนี้ผมจะเน้นปุ๋ย ที่เป็นในเขาเรียกว่าเนื้อปุ๋ยเป็นเม็ด คอมพาวเดียวกันคือผสม3สูตรในเม็ดเดียวนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็น ไหนมันชัดไหมนี่ ปุ๋ยกระต่ายครับ ปุ๋ยกระต่ายก็เพิ่งจะได้ใช้นะครับปกติใช้ยาล่าครับ แต่ยาล่าค่อนข้างแพงเนาะ ราคายังไม่ลงครับกระต่ายนี่1,050 บาทครับ ส่วนอันนี้ก็0060ก็ ของนกปากห่างครับถูกสุดมาอัพราคามาใหม่ของใหม่ 1,050 บาทเหมือนกันครับทางร้านให้มา สรุป2ถุงก็ 2,100 บาท ผมก็ลำหนึ่งต่อหนึ่งแหละจริงๆผมไม่เคยใช้ถ่ายนักขนาดนี้ เป็นครั้งแรกครับเพราะว่า ผมจะเอาผลผลิตครับ ก็ไปศึกษาตาม เพื่อนๆที่เขาทำช่องใน YouTube อะไรที่เขาได้ผลผลิตเยอะผมก็ศึกษา ตามอาจารย์ใน YouTube เลยครับ ก็วิเคราะห์มารวมกันแล้วมาดัดแปลงใช้กับสวนของผมเองครับ แต่ปีนี้ก็ยังไม่รู้นะครับต้องไปดูตอนถอนครับว่าจะขนาดไหนครับ เพราะว่าจะทำมันขวบอยู่แล้วครับ ถึงได้ยกล่องเมตร40 คูณ 80นู่นนะครับปลูกกัน คลิปนี้เดี๋ยว ขอจบคลิปเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามาทักทายสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับอันนี้ก็อยู่อำเภอโนนสุวรรณนะครับนี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ แรงมากครับ เขาผมก็จะตายแล้วครับไปดูเมื่อเช้าฝนตกก็ ไม่ไหวน้ำยังไม่ขึ้นเลยครับในนา ขอจบคลิปไว้นะสวัสดีครับ